มาลกกาบานมาลกมาลกลงลงลงลกกาบานเนี่ยลกกาดำหน้าบานเนี่ย ลกกาดำหน้ามามาลกการรับจ้างเด้อ งามบ่พี่น้องงามบ่เนี่ย งาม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  เจ็บขา
เจ็บขา โอ้ มันบ่กรีดบ่อย่าง
มันนี้มาลกการับจ้างเด้อมันเนี่ย
บ่กรีดโทรศัพท์
งามอยู่งามอยู่นั่น
อืม
พี่น้องงามอยู่ โอ้ เอาก็ลกกาอืม อืม กีบบ่พี่น้องกีบบ่ ฝนตกแล้วฝนตกแล้วลกกาดำหน้ารับจ้างแล้วล่ะวันนี้ ข้างบ้านข้างข้างเถียงนี่พี่น้อง ข้างเถียงข้าง อ่าลกกาก็เป็นพี่น้องลกกาก็เป็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ ลกซอยกันลกซอยกัน ลกซอยกันลกซอยกัน ลกกาลกกาลกกา อ่าลกกาก็เป็นพี่น้องลกกาก็เป็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ ตามนี่ก่อนตามนี่ก่อนตามนี่ก่อน
มือนก็ดำหน้าละมือน
อื่นมาดำหน้ารับจ้างพี่น้องมัดละสิบบาทสิบบาทอีกอื่นเนี่ย
ลกแล้วก็ดำหมด
มัดละสิบมืออื่นนี่พี่น้อง ลกซอยกันลกซอยกัน ลกซอยกันลกซอยกัน ลกกาลกกาลกกา มาลกการับจ้างเด้อพี่น้อง
บุกดิดบ่มาบ่บุกดิด
วันนี้มาลกมัดละหามือเนี่ย มัดละหามัดละหาโอ้งามงามงาม งามแล้วพี่น้องงามแล้วนะเห็นบ่
เบิ่ง กว้างเลยส้นถือโทรศัพท์กันเลย เรียบไว้ลงพุ่น มือนก็ดำหน้าละมือน
อื่นมาดำหน้ารับจ้างพี่น้องมัดละสิบบาทสิบบาทอีกอื่นเนี่ย
ลกแล้วก็ดำหมด
มัดละสิบมืออื่นนี่พี่น้อง เป็นคือกัน งานงานงาน โอ้ย งามบ่พี่น้องงามบ่เนี่ย งาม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  วันนี้มาลกมัดละหามือเนี่ย มัดละหามัดละหา มาลกก้าบานมาลกมาลกลงลงลงลกกาบานเนี่ยลกกาดำหน้าบานเนี่ย ลกกาดำหน้ามามาลกการรับจ้างเด้อ
ดึง ช่วงนี้ส้นถือคือพัดกันเลย เรียบไว้นะคุณ
เด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้มาลกกะรับจ้างเด้อมื้อนี้
วันละหาบ่
อ่า
วันละหามาลง
มามามาลกกะพี่น้องมาลกช่วยกันเนี่ยลกกะงามกะงาม ลกลกหามเตะใส่ โอ้คือลกง่ายถือว่า
อ่านเจ๊ใส่กล่อง
ลกง่ายลกง่าย
เออ
โอ้ มาลกกะรับจ้างเด้อพี่น้อง
บุกดิดบ่มาบ่บุกดิด ดึง ช่วงนี้ส้นถือคือพัดกันเลย เรียบไว้นะคุณ
อ่าลกกาก็เป็นพี่น้องลกกาก็เป็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เถียง กีบเป็นกีบลกลกลก
เอาให้มันได้อัน สามร้อยมัด
เออ เจ็บขา
เจ็บขาโอ้ มันบ่กรีดบ่อย่าง
เอาว่ามันลกคนนกเขาตัวนี้
โอ้
ง่ายดีเอาว่ามันลกคนนกเขาตัวนี้
โอ้
ง่ายดี
ยืนก็ดำหน้าละมือน
อื่นมาดำหน้ารับจ้างพี่น้องมัดละสิบบาทสิบบาทอีกอื่นเนี่ย
ลบแล้วก็ดำหมด
มัดละสิบมืออื่นนี่พี่น้อง <laughs> เออเขาจ้างเพิ่นลกนี่ตั้งไว้อยู่เลยพี่น้องห้าบาทเนี่ย อ้าวคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง <laughs> เออเขาจ้างเพิ่นลกนี่ตั้งไว้อยู่เลยพี่น้องห้าบาทเนี่ย อ้าวคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเอาว่ามันลกคนนกเขาตัวนี้
โอ้
ง่ายดี มัดละห้าบาทซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่ละพี่น้องเนี่ย อ่าตั้งบ่อยู่ มาลกกาบาทมาลกมาลกลงลงลงลกกาบาทเนี่ยลกกาดำหน้าบาทเนี่ย ลกกาดำหน้ามามาลกการรับจ้างเด้อมื้อนี้มาลกการับจ้างเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวไปถือโทรศัพท์
งามอยู่งามอยู่นั่น
อืม
พี่น้องงามอยู่ โอ้ เขาก็ลกกา <laughs> เออเขาจ้างเพิ่นลกนี่ตั้งบ่อยู่เลยพี่น้องห้าบาทเนี่ย อ้าวคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องซ้ำนี่ก่อน มัดละห้าบาทซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่ละพี่น้องเนี่ย อ่าตั้งบ่อยู่ อ่าลกกาก็เป็นพี่น้องลกกาก็เป็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เจ็บขา
เจ็บขาโอ้ มันบ่กรีดบ่อย่าง
ซ้ำนี่ก่อน ฝนตกแล้วฝนตกแล้วลกกาดำหน้ารับจ้างแล้วล่ะวันนี้ เนี่ยข้างบ้านข้างข้างเถียงนี่พี่น้อง ข้างเถียงข้าง อืม นี่นี่นี่ มัดละห้าบาทพี่น้องมึงแน่กล้ากล้ากล้าพี่น้องกล้ากล้ากล้า
อืมส่วนเตะเป็นคุณเด้อ
เนี่ย <laughs> เออเขาจ้างเพิ่นลกนี่ตั้งบ่อยู่เลยพี่น้องห้าบาทเนี่ย อ้าวคลิปนี่ก็ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง ลกกะงามกะงาม ลกหามเตะใส่ โอ้คือลกง่ายเถอะวะ
อ่านเตะใส่กล่อง
ลกง่ายลกง่าย
เออ
โอ้
มือนก็ดำหน้าละมือน
มืออื่นมาดำหน้ารับจ้างนี่พี่น้องมัดละสิบบาทสิบบาทอีกมืออื่นเนี่ย
ลกแล้วก็ดำบัดนี้
มัดละสิบมืออื่นนี่พี่น้อง เถียง กีบเป็นกีบลกลกลก
เอาให้มันได้อัน สามร้อยมัด
เออมื้อนี้เด้อ สิมาลกกะรับจ้างเด้อมื้อนี้
มัดละห้าบ่
อ่า
มัดละห้ามัดละสิบ
มามามาลกกะพี่น้องมาลกซอยกันเนี่ยโอ้งามงามงาม งามแล้วพี่น้องงามแล้วนะเห็นบ่ โอ้งามงามงาม งามแล้วพี่น้องงามแล้วนะเห็นบ่ เป็นคือกัน งานงานงาน โอ้ <laughs> เออเขาจ้างเพิ่นลกนี่ตั้งบ่อยู่เลยพี่น้องห้าบาทเนี่ย อ้าวคลิปนี่ก็ซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง อ่าลกกาก็เป็นพี่น้องลกกาก็เป็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เจ็บขา
เจ็บขาโอ้ มันบ่กรีดบ่อย่าง
อ่าลกกาก็เป็นพี่น้องลกกาก็เป็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ อืม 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 กีบบ่พี่น้องกีบบ่ อ่าลกกาก็เป็นพี่น้องลกกาก็เป็นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ ลกซอยกันลกซอยกัน ลกซอยกันลกซอยกัน ลกกาลกกาลกกา อืม มัดละห้าบาทซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่ละพี่น้องเนี่ย อ่าตั้งบ่อยู่ มาลกก้าบาทมาลกมาลกลงลงลงลกกาบาทเนี่ยลกกาดำหน้าบาทเนี่ย ลกกาดำหน้ามามาลกการับจ้างเด้อ นี่นี่นี่ มัดละห้าบาทพี่น้องมึงเนี่ยก้าก้าก้า